โอ้ย
ฝูงบินต่ำ หมดแล้วเดี๋ยว
มาแล้ว
หนูกินกับอะไรอะ
สวัสดีจ้า
เอาเลยเดี๋ยวสวัสดีครับพี่น้อง <coughs> พอกันเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
โดนๆพอกันเจียพี่น้องช่วงนี้ โควิดหลาย ได้แล้ว เห็นเนาะ
อิ่มแล้ว
นี่มันจะ
มันน่าอิ่มแล้ว อืม อืม เออ
นั่นละ สวัสดีจ้าแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วจ้า ไปกินข้าวเช้ากันพี่น้อง
น้องเบิ่งอันนี้ลวกยอดข่า
ดอกข่า
ดอกข่า กับแจ่วพริกดิบ
นึ่งปลานิลใหญ่จ้า เห็นบ่น้อ จะโซแกงไข่มดแดงเขาแม่
น้องพี่น้อง ของโปรด ว่ะแกงนางหวานใส่ไข่มดแดง
ผัก ผัก เนาะค่ะ บอกเพิ่นผักหยัง
ผักมีดอก มีดอกข่ากับอัน
ผักชีรส
ผงชูรส
น้องกินว่าผักหยังก่อน ผักลืมผัว
ผักลืมผัว
เพิ่นกินได้อันนี้หลายติ
กินแต่เหนือไม่ลืมผัว
มาเด้อจ้า กินนำกัน
กินหวานครับ
เป็นเบาหวานป่ะมัน <laughs> ของหวาน ของหวาน เอาพี่น้องดู
แล้วว่าของหวานลูก
โอ้ย วันหลายพี่น้องหนาบักม่วง
พี่น้องเอ้ย นี่ของหวานเลยพี่น้อง น้ำตาล
โอ้ นึ่งปลา หมักไว้ข้ามคืน มีเคล็ดลับเลยพี่น้อง หมักไว้ข้ามคืนนี่สินัว
เอา ลูกสาวหล่ะ
เขาสั่งน้องสาวหล่ะ ได้กินแต่ตับไก่ได้เกี่ยว อันนี้พอให้หลานเกิด หลานได้กินต่อไปนะ ดอกข่าพี่น้อง ดอกข่า ที่มันเก็บมาแต่เมื่อวานนี่มันเลยหล่น
เก็บไว้พี่น้อง แกงนางหวานใส่ไข่มดแดง
ข่าใหญ่ ดอกข่าขาวนะ เป็นไข่หัวใหญ่
เจ็บ
ใจคุยเอาพี่น้องเจ้า
จำบ่ติด
ไข่เน้นๆ พี่น้อง ไอ้ไข่เน้นๆ เห็นบ่
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
มะนาวอร่อยมากเลยเหรอ
มันน่าทอดแจงไหมเนี่ย
ไม่
หืม
ก็บ่ทันช่วย กันก็บ่ทันปั่น ปั่น ปั่นก็บ่ทันแกง
ไอ้เจ้าน้ำมาให้อาบเลย
เจ็ด
มื้อนี้มีแดดมื้อนี้ ซื้อมื้อนี้ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวจะมีแดดอะไรมื้อนี้
เนี่ยเจ้าพริกดิบนะ ใช่ปะ
มึงว่าเห็นเบิ่งมา
คุยแข่งกับพ่อแล้ว
โอ้โหสุดเลย
แบบน่าจะเหลือข้าวพี่น้อง
อืมพุงป่ะ ยังก็กระเพาะปลา
กระเพาะ
ช่วงนี้บ่ค่อยได้เข้า
ปลา
ในบ้านหรอกหากิน ของนั้นเบิดก่อน ไข่มดแดงเบิดก่อน
ยังรอยเห็ดปวดของมัน
เอาสิจะน่าเห็ดปวกอ่อยเด้เนี่ย
ย่างรถมา อืม
พ่อพ่นหนึ่งหวาน
ย่างเนี่ย
ไอ้พ่อพ่นหนึ่งมันจะเกิด มันพ่นไหม พ่นหน่อยๆคือยังอยู่คันแท้ เสียวพร้อนตะกอนมา
อยู่ไหน
ไม่บอก
ไว้เสาตีนเตามือพี่น้องเอ้ย ไปกลางวัน
ไม่บอก งั้นจะไปหากัน
เฮาจะได้กินก่อนหมู่ว่าเฮาอยู่นี่
อยู่กับน้ำเนาะปีนี้ อยู่กับปลาเห็ด
พ่นมันขึ้นมา
ตรงลงพี่น้อง
อืม ให้หลุบๆแม่มันเข้าแม่น้ำใบแก้วแม่
บอมเฮ็ดของหลองไว้แล้ว ให้มันเลยสิคุณ
ซื้อปลาบดมา หลับ น้ำไม่นั่งสับเอง นี่บดเนื้อปลานิ้นกับปลานั่นด้วยกัน ปลาขาว
ซื้อมาเลย ยังไม่ได้กินกลางกินกระดูก
เครื่องโล เครื่องโล
อืม
ไม่น่าจิ้มคือบะทุเรียนเลยค่ะ
มาแล้ว บักทุเรียนน่ะมากมัก แต่ให้ซื้อกินบ่กล้าซื้อกินเนาะ
เอาไปซื้อ
อืม อยู่นี่ได้ซื้อแต่ผงชูรสเนาะไม่ถ้วยเนาะ
น้ำก่อนไป
ว่ามันจะไข่มดแดงไปต่อยเนาะ
ก็บ่กินเป็นเครื่อง
นี่เครื่องอย่างไร
มันเครื่อง
ไปกินที่ไหนกัน
บ้านตัวแบบนี้ ก้างไปดูดได้เหรอ ก้างมา
แม่แล้วหมักหัวจ้ะ ลงหัวไปแล้ว
โอ้ย
อืม
ครั้งยัง
แมงวัน
บุกโควิดออกไปซื้อน้ำมันเหมือนเช้านี่ นั้นเป็นชิ้นลิตร30 บาทไหมคะ
ขึ้นจ้ะ
น้ำปั๊มนะ แสดงว่าน้ำบานเขานี่40นะ นี่ไปพ่อพี่น้องมาเกี่ยวหญ้า หัว
พอใส่
เต็มมากลากอยู่ เดินหญ้าแบ่เขาเนี่ย
อืม
ยังแต่หญ้ามาตัดเราเกี่ยงตับอ่ะ
อ๋อ
เอาเครื่องตัวอย่างมาตัดเลยสิ
ป้าอ้อยเลย
อืม
ให้บ้านเลย
บ้านหินลาด
ไอ้ปุ่งว่าไปบอกหมู่
พี่น้องเจ้าบ่
แค่ตัวนั่นแหละเกี่ยวอยู่
อืม
ตัวเราน่ะเกี่ยวอยู่
ได้สองอย่างพี่น้องได้แรงมันพร้อมได้เรื่องความเย็นพร้อม
อืมดีเนาะครับพี่น้องกินเขาวมีคนผัดมีคนบี้ให้โอ้ยผักอะไร
ไอ้ ไอ้นั่นเป็นผู้แจ้งตัดหญ้าให้ม่วนหอบไปรถ
อืม
ไอ้ผัวดิ
ไอ้ผัวพี่น้อย
ตัดถึงรออ้อยให้เจ้าซะ
บ่ตัดแต่มองมันบ่มีอ้อยเสีย โอ้ยเพิ่งเกิดก่อนเฮาเพิ่งหูจักความก่อนเฮาเพิ่ง ไอ้ผู้ตัด พวกพี่น้อยก็ไม่ให้ปลูกเป็นผู้
หอบ
เนาะ
เอ้ยแต่นึงมาใส่
ไปจงไป แต่จงเอาทางมันเละ
ไม่พูดเลยเขา
รถนี่แล้วบ่ว่า
ให้เขาเที่ยวแต่มอไซค์เขา
มาใส่ผู้ใดแล้วก็เที่ยวไป
แล้วบ่เอารถใหญ่เขา
อันนี้เนาะ ทางส่วนบุคคลเพิ่นเนี่ย
อยากทางมันเละ
มันสิบางจะได้
รถซาเล้งมอไซค์แล้วบ่ว่าดอก
ร้อยห้า
หาแบ่จ้ะ
อืม มันขึ้นกันแล้วมันสดผู้เดียวป่ะ
ถ้าไม่ไงเลยพี่น้อง โอ้ยฮ้อนเลย
บันปลาบันเจียว บันปลาบันเจียงนี่บอกคำยังไง บอกกินปลาแต่บอกกินคำน้อยๆ
เดี๋ยว
กินแกงน้ำใหม่ปะ
อืม
แกงน้ำใหม่สดปะ
อืม วันหลัง
มาเลย เจ้าไม่ต้องกิน
เอาหักแกงเราไม่ถือว่าจะถือ
เอาได้นะ
สับปะตาเต้าหน่อย
ของพน้องญี่ปุ่น
ๆ แต่ว่ามีรอหน่อยแล้วนะพี่ปู่เลย นี่ก็สำคุบเขา มันขายน้ำมันได้70 บาทมันดีใจไร
เฮ็ดดี
ปันขายอ้อยได้เป็นแสน
เฮ็ดดีๆมันได้ขายดีอย่างนี้น้องใหม่
ปันขายอ้อยได้เป็นแสนเนาะ
เอ้ยพี่น้อง โอ้ยปลาไปสะ สะหนึ่งปลา ปลา นิ้นไงตัวละโลนั่นล่ะ
เนาะ เป็นไม่ฉันหลับ
มื้อนี้แดดพี่น้องแดดมื้อนี้แดด
เราขาดไปเชื่อม ยามมาหัน
นี่ยายผงมาบ่หวาน
ทงไปใส่
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็น่าจ้าฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาด้วยจ้าพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ